พรุ่งนี้ไปดูหนังกันไหมได้ยินข่าวว่าเขาลดเหลือ39 บาทด้วยนะพรุ่งนี้
ที่ไหนอะ
ไม่ SF ก็เมเจอร์อะจำไม่ได้สองที่นี่แหละ
แล้วเราจะไปดูเรื่องอะไร
ก็มีหลายเรื่องนะเราลองไปดูหน้างานก่อนไหม
อืมเขาว่าไปเรื่องดูหนังดีกว่าตอนเนี้ยหิวแล้วอ่ะมีอะไรกินบ้างวะ
กินกะเพราปะล่ะ
กะเพราอีกแล้วเหรอ
ไม่กินกะเพราเราจะกินอะไรอะ
นี่นะวันก่อนนะฉันเห็นเมนูเพื่อสุขภาพด้วยแหละมันเป็นอาหารจากโลกอนาคตเลยนะแก
ไหนอ่ะเอามาดูหน่อยดิ
มันคืออะไรอะขอดูหน่อย
นี่ไง
ฮึก็แค่สปาเกตตี้ผัดขี้เมาป่ะมันต่างปกติตรงไหนวะ
มันไม่ใช่เส้นสปาเกตตี้ธรรมดานะแต่มันคือเส้นสปาเกตตี้ตั๊กแตนผัดขี้เมาไง
ฮะคือเอาตั๊กแตนไปทำเส้นสปาเกตตี้อะนะ
ใช่ มาเดี๋ยวเล่าให้ฟัง เส้นสปาเกตตี้จากตั๊กแตนนี่นะ เป็นการผสมผสานระหว่างโปรตีนจากตั๊กแตนและเส้นสปาเกตตี้เพื่อเพิ่มคุณค่าทางอาหารและทำให้อาหารดูสร้างสรรค์มากขึ้น
แล้วทำไมต้องทำเป็นเส้นสปาเกตตี้จากตั๊กแตนอ่ะ
แล้วมันเหมาะกับใครอะ
ก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการโปรตีน ที่ในทางเลือกแบบใหม่แทนการกินเนื้อสัตว์หรืออาจจะเป็นพวกที่อยากลิ้มลองรสชาติโปรตีนแบบใหม่อะไรเงี้ย ส่วนขั้นตอนน่ะก็ไม่ยากมาเดี๋ยวเล่าให้ฟัง ค่ะสำหรับการทำแป้งตั๊กแตนนะคะ โดยจะนำตั๊กแตนนะคะไปทำความสะอาดแล้วนำมาลวกให้สุกค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการอบในตู้อบ แล้วนำมาบดให้เป็นผงนำไปร่อนและเข้าเครื่องโม่แบบแห้งค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการผสมกับแป้งอเนกประสงค์ค่ะ แล้วก็เมื่อเราได้แป้งตั๊กแตนแล้วนะคะ เราก็จะทำการผสมกับไข่ไก่น้ำเกลือและน้ำมันมะกอกค่ะ แล้วก็เราก็จะทำการนวดผสมให้เข้ากัน แล้วก็จะทำการปิดฟิล์มแช่ตู้เย็นนาน 20 นาทีค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเข้าเครื่องรีดแล้วตัดเป็นเส้นเล็กๆค่ะ แล้วก็จะทำการอบแห้งแบบลมร้อน เมื่อได้เส้นแบบแห้งแล้วนะคะ เราก็จะสามารถนำไปประกอบอาหารในครั้งต่อไปได้ค่ะ นี่แหละขั้นตอนก็เป็นแบบนี้นี่แหละ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
อือหือถึงจะทำมาจากแมลงแต่ประโยชน์ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ นี่พูดมาเยอะขนาดนี้แล้วอ่ะ เรามากินกันเถอะเริ่มจะหิวแล้วอ่ะ
โอเค
กินกันเถอะมา